สุขสันต์วันเกิดค่ะฟรีน Sarocha จันคิมค่ะปีนี้ครบรอบ 27 ปีแล้วนะคะ ศิลปินคนโปรดของดิฉันเองและใครหลายๆคนทั่วโลกค่ะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินและก็ดาราคนไทยค่ะ ที่ต้องบอกว่าควรค่ากับการค้นพบ ดีใจค่ะที่ได้รู้จักแล้วก็ได้รักฟรีน Sarocha รวมถึงณวันนี้ได้มีโอกาสรู้จักแฟนคลับฟรีนอีกหลายๆคนทำให้รู้ว่า Girlfriend ไทยหลายๆคน ได้รับอิทธิพลค่ะจากความเป็นไอดอลของฟรีนมาเยอะมากณวันนี้ขอแค่ฟรีนมีความสุขกินอิ่มนอนหลับ แล้วก็ ขอให้ในทุกๆปีรวมไปถึงปีนี้ที่เติบโตขึ้น ปีที่แล้วไป Met Gala ปีนี้ก็ขอให้ได้ทำตามความฝันที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดี สิ่งสำคัญที่สุดล่ะ ก็อยากจะบอกว่าไอดอลของการเป็น ผู้นำหรือว่าไอดอลของการเป็นแรงบันดาลใจของฟรีนส่งต่อให้กับพวกเรา Girlfriend ไทย แล้วก็ Girlfriend ต่างประเทศทุกคนในทุกๆวันด้วย ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาเป็นดอกไม้ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นรอยยิ้ม แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นทุกๆอย่างให้กับพวกเราณวันนี้ สิ่งสำคัญที่สุดในปีนี้ขอให้มีความสุข และก็ขอให้เป็นฟรีนที่น่ารักแบบนี้เสมอและก็ตลอดไปนะคะ Happy birthday to Freen Happy birthday นะคะ ฉันรักฟรีนมากเธอ แล้วนะวันเนี้ยดิฉันครบรอบ 200 วันของการรู้จัก Girlfriend แล้วก็รู้จักฟรีนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราจะ นับถือเขาเป็นไอดอลในการใช้ชีวิต และก็จะเป็นแบบนี้เสมอ แล้วก็ตลอดไปขอบคุณทุกๆรอยยิ้มขอบคุณทุกๆน้ำตาขอบคุณทุกๆความทรงจำแล้วก็ขอบคุณทุกๆผลงานที่ทำให้ Girlfriend ไทยแบบเรา แล้วก็ Girlfriend ทั่วโลกมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ